ค่าใช้จ่ายค่าไฟเท่าไหร่ รอวันตายมั้ง ไม่ถ้าท่านไม่เปลี่ยนแนวคิดว่าอะไรเอื้อในทุนห่วงในทุนจะขายไม่ได้ ส่งออกไม่ได้ ก็เชิญท่านกระทืบชาวประมงต่อไปแล้วกัน อย่าคิดว่าชาวประมงเนี่ยเป็นผู้ร้ายต้องจะคอยลักขโมยจะคอยนั่น คิดว่าเขาเป็นคนทำมาหากินได้ไหมอำนวยความสะดวกให้เขาหน่อยผมถึงเบื่อสุดๆไง
22 จังหวัดนะครับมันไม่ไหวจริงๆในรอบ 7 ปีในการประมงไทยเนี่ยมันมีแต่ถอยหลังครับ แต่ในสำหรับว่าเรามี จะเคลื่อนไหวอย่างไรก็คือตอนนี้ ในเบื้องต้นน่ะผมไม่อยากจะเคลื่อนไหวในลักษณะที่นำมวลชนไปรวมตัวกันเป็นจำนวนมากซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันก็คือโควิดมันระบาดอยู่ เพราะว่าผมจะเอาพี่น้องไปสุ่มเสี่ยงติดโรคระบาดกันเองก็คืออยากจะ ใช้การเจรจาสื่อสาร ให้รัฐลงมาเจรจามาเหลียวแลมาแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดไปในรอบ 7 ปีเนี่ยให้กลับมาให้เราเดินต่อได้ครับผมมันเป็นอำนาจทับซ้อนในส่วนบนครับ ซึ่งตามจริงประมงเนี่ยขึ้นตรงกรมประมงขึ้นตรงกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่ปัจจุบันการบริหารจัดการรัฐบาลตั้งช.1 ช.2 ช.3 ขึ้นมาเพื่อ มาจัดการบริหารจัดการกองเรือทั้งประเทศไทยเนี่ย ซึ่งมันทับซ้อนกันหลายหน่วยงานจนเกินไปครับ ซึ่งถ้าเรา ส่งสารขึ้นไปขอ2อย่างเราจะได้กลับมา4อย่างซึ่งไม่ตอบโจทย์อะไรเลย ผมเคยพาพี่น้องไปนอนที่5แยกผ่านฟ้าลีลาศมาแล้ว แต่สิ่งที่ตามมาคือท่านประวิตรตั้ง ชุดเฉพาะกิจ1และ2ตามมาครับที่ใช้ชื่อย่อช.1ก็ช.2ครับผมความเดือดร้อนที่ จากกฎหมายประมงที่มันออกโดยเร่งรีบแล้วขาดการ มีส่วนร่วมครับมันทำให้เรา สูญเสียอาชีพจากบรรพบุรุษเราไปโดยสิ้นเชิงเลยไง ครับเนี่ยเรือเราสภาพ นี่ครับตอนนี้เจ้าของเรือลำนี้เลยครับที่หนูถ่ายนะครับลงเจ้าของเรือ ครับ หนูเนี่ยลองดูสิครับเนี่ยเรือเราจากเรือที่ทำกินได้ถูกทาขาวแดงโดยการ ตรวจสภาพไม่ผ่านของกรมเจ้าท่านี่คือบอกว่าเรือเราทรุดโทรมจนเขาไม่เซ็นให้เราว่าเรือเราไม่พร้อมใช้ครับเนี่ยถูกทาขาวแดง ยกเลิกครับยกเลิกที่มันเป็นปัญหาเอา drop ลงมาให้มันเหลือที่ว่าคน คนหนึ่งไปต่อได้ครับโดยไม่ต้องแบกภาระสุ่มเสี่ยงที่ทำอะไรก็ผิดไปหมด ทำอะไรก็สุ่มเสี่ยงที่ผิดแต่ละอย่างเนี่ยการอัตราโทษปรับมันสูงมาก คือเราขอให้ drop ลงมาในสิ่งที่เราไปได้ก็นั่นแหละครับถ้ามีโอกาสก็อยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยลองพยายาม ดูสิ่งที่มันผิดพลาดไปเนี่ยแล้วหันกลับมาร่วมกันแก้เพื่อให้ชาวประมงไทยเนี่ยมันเดินต่อไปได้แค่นี้เราก็พอใจแล้วครับเราไม่ได้ไปถูเทิดโกรธเคืองเอาโทษเอาโพยอะไรเลย แค่ว่าอันที่มันออกอันไหนมันเกินไปก็ ลดทอนลงมาให้เราไปต่อได้แค่นั้นเองครับผม